สามพันเมตร เจอ เหมือน อันนี้ป้าที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะ ขอเคลียร์ศัตรูก่อน ไม่ปืนกล มีตัวไหนยังไม่ตายไหม ไงคนขายไอติม เนี่ยที่อัปเดตเข้ามาใหม่ มีขายไอติมป่ะน่ะใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เอาปืน respawn มาอยู่นี่ งั้น yes สำเร็จแล้ว โอ้ยยังเก่งอะ บอกแล้ว ชิวๆแสดงว่าตอนแรกบอสมันไม่ได้ตายโอ้แต่วันนี้ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็ยังดี ก็ยังดีที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าเก่งกว่านี้นี่ โอ้โห โอ้โหเลย โอ้โหเลย เอ๊ะ มีของ drop ปะ ขอของหน่อยสิ โอ้ยไม่มีหรอกนะ โถเอ้ย โอ้โห หน่วยสว่านซอมบี้ นึกว่า หน่วยสว่านซอมบี้ ยืนแอ่งแม้งเลยเนี่ย โอ้ว่า Tower Radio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  Tower หาทุกนาน เจอแล้ว Radio Tower เจอแล้ว โอ้ Radio Tower เจอแล้ว Radio Tower ที่หาต้องนานเนี่ย ก่อนอื่นเลย อู้ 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 ทั้งดับเพลิง อ้าว โอเค นี่วางทางดับเพลิง ใช้ยังไงอุ้ย Rocket Launcher Rocket Launcher เดี๋ยว วางไม่ได้ ตรงนี้มันเป็น ราง มันเป็นทางลาดลงอะ มันต้องหันอย่างเงี้ย มันจะหันยังไงอะ วางไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยเอา เอานี่ก่อน นี่ หอคอย ไปกันเลย อ๋อ ตกใจนึกว่าบันได นึกว่าบันไดมันบั๊ก ยังไม่ถึงอีกเหรอ ไกลมาก ถึงยังอ่ะ ต้องเดินขึ้นไปอีก อือหือ ต้องปากลัวฮะอ๋อ โอ้โห กว่าจะถึง กระโดดเล่นมันเลย เฮ้ยนี่ปะ มันต้องอยู่ชั้นบนไม่ใช่เหรอเออ นี่ ขึ้นไป ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก อืม นี่ไง ถึงแล้ว นะ จะวางไงอ่ะ คือมันหยิบออกไม่ได้ไง มันต้องใส่กระเป๋า แต่มันใส่ยังไงอะ มันเป็นเนิน เนี่ยเบื่อเนินอะ ไม่ได้ดูซะด้วยว่าเขาใส่กันยังไง โอ้ยสวยแล้ว อุตส่าห์ได้มาปืนเชือก ไม่นะ อุตส่าห์ได้ปืนเชือกมา โอ้ เอาไปไม่ได้ เพราะกระเป๋าไม่เอื้ออำนวย โอ้โห โอ้ยปืนเชือก ขอแรงเล่นหน่อย ขอได้ไหม ขอปืนเชือกหน่อยได้ไหม ไม่นะ เราไม่ได้ปืนเชือก โอ้โห <sighs> ไม่เป็นไร โอ้ย หาตั้งนาน แล้วก็เก็บไม่ได้ด้วยนะ โอ้ แหลกมากเกม แบบว่า นี่คือหมู่บ้านคาร์บอย นี่ จะเจออะไรบ้างอ่ะ อยากได้กระเป๋าแปดช่อง ถึงแล้ว เขาบอกว่าเนี่ยเป็นแลนด์มาร์ค เขาบอกว่าหมู่บ้านคาวบอยมีกระเป๋าแปดช่อง ไหนล่ะ เอ๊ะทำไมตรงนี้ประตูเปิด อ่า อ๋อตรงนี้ประตูเปิดได้ ไหนกระเป๋าแปดช่อง อุตส่าห์มาถึง ไม่มีการต้อนรับแบบ กระเป๋าแปดช่อง นี่อยู่ข้างหลังแน่เลยอะ เพราะว่าที่เนี่ยของทุกอย่างคือสปอนกันเรี่ยราดมาก น้ำมันเยอะมากเลย มีไหม โอ้ไม่อุตส่าห์มาถึง ไม่มีอะไรมาต้อนรับเลยอะ กล่องเปิดได้ไหม ไปกล่อง กล่องเปิดไม่ได้ กล่องไม้เปล่าๆ วิทยุ นึกว่าน้ำมัน จะ โอ้ อยากได้กระเป๋าแปดช่อง สี่ช่องมันไม่พอ มันใส่อะไรได้ที่ไหนลง โอเค คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ฮะ ไม่เล่นละ นานมากกว่าจะถึง โอเค บาย